การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียน ก็ถ้ามีเสียงติดขัดอะไรก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าเป็นหวัด หงสวรรค์ มีอะไรกันเหรอทำไมยืนงงแบบนั้นล่ะ คือว่าเจ้าของหงสวรรค์ โอ้หงสวรรค์ ต้องขออภัยด้วยครับคุณผู้หญิงพอดีว่าเรายังไม่ทราบเกี่ยวกับเจ้าของคนใหม่สักเท่าไหร่ จึงทำให้ล่าช้าเชิญครับ ขอบคุณค่ะ หัวหน้าเธอเป็นแค่เจ้าของคฤหาสน์หงสวรรค์หัวหน้าไม่เห็นต้องเคารพเธอขนาดนั้นก็ได้มั้ง แกไม่รู้เลยสินะคฤหาสน์หงสวรรค์นั้นถูกซื้อโดยนายทุนจู่เทียน ฉันได้ยินมาว่าเขามอบให้คนคนหนึ่งด้วย จริงเหรอครับ จู้ฝันนี่นายพูดจริงงั้นเหรอเนี่ย อาทิตย์ต่อมา บ่มเพาะพลังมาหนึ่งอาทิตย์พลังเพิ่มขึ้นไม่เร็วเลยแฮะ คุณชายจัวกลับมาแล้วเหรอครับ คุณชายจัวดื่มอะไรหน่อยไหมเดี๋ยวผมไปซื้อให้ ฉันจะอาบน้ำสักหน่อยนะพวกนายแค่ มาเล่าหน่อยว่าในหนึ่งอาทิตย์เกิดอะไรขึ้นบ้างก็พอ คุณชายไม่ได้เรียนหนึ่งอาทิตย์ก็คงยังไม่รู้เรื่องนี้ ตอนนี้ คุณชายได้กลายเป็นเพลย์บอยประจำมหาลัยไปแล้วล่ะครับ ฉันนี่นะเพลย์บอย ตอนนี้ข่าวเรื่องคุณชายกับนางฟ้า เยเกว เยเก้ <laughs> นะยังไง ได้ดังไปทั่วมอแล้วแถมนางฟ้าหลงก็ยังมาหาคุณชายที่ห้องเราอีกต่างหาก ผมเองก็ได้มองนางฟ้าจนเต็มอิ่มแล้วล่ะ จริงสิอาจารย์ที่ปรึกษาเองก็มาหาคุณชายเหมือนกัน อาจารย์ที่ปรึกษาเย่ชุนอีเจ้าฝานออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ พูดถึงก็มาเลยจะอะไรจะไวอะไรขนาดนี้คุณชายจัวเรามีปัญหาแล้ว หืม มีปัญหาอะไรกันเหรอ แสดงว่าไม่อยากจะมีชีวิตต่อไม่อยากจะมีชีวิตต่ออีกแล้วสินะที่มาหาฉันเนี่ย เจ้าฝันเธอรีบใส่กางเกงเดี๋ยวนี้เลยนะเอ๊ะ พวกเองยืนเพื่ออะไรรีบไปหากางเกงมาเร็วเข้า อาจารย์ทีหลังจะเข้ามาห้องผู้ชายก็ควรเคาะประตูห้องก่อนนะครับ ฉันเป็นอาจารย์ในสายตาของฉันแล้วพวกเธอก็เป็นแค่เด็กน้อย อาจารย์ยังดูวัยรุ่นอยู่เลยนะครับเหมือนเพิ่งจะจบมา พวกเธอสองคนออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณชายพวกเราไปก่อนนะขอให้โชคดีครับ พึ่งพาได้จริงๆเลยพวกนายเนี่ย ประชดใช่ไหมเนี่ย จู้ฝันเธอหายไปไหนมา อยากจะถูกไล่ออกใช่ไหมไม่ครับ แล้วทำไมไม่ยอมมาเรียนฮะ คือว่ามีธุระนะครับ เธอ ถ้าเธอทำตัวแบบนี้อยู่อีกแล้วก็คุณจะเรียกผู้ปกครองเธอมาพบ ผู้ปกครอง ถ้าแม่รู้ว่าเราโดดเรียนท่านต้องไม่สบายใจแน่เฮ้ยรู้สึกกลัวขึ้นมาละสิ กลัวแล้วครับอาจารย์ให้ผมแก้ไขยังไงก็บอกมาได้เลย ก็ดีค่อยคุยกันง่ายหน่อยอาทิตย์หน้าเป็นวันครบรอบมหาลัยรุ่นของเราจะต้องเป็นคนแสดงเรื่องนี้ฉันให้นายเป็นคนจัดการเอง ฮะให้ผมเลยนะ ทำไม่ได้งั้นเหรอ ทำได้ครับ ถึงวันนั้นก็แค่ออกไปแสดงวรยุทธ์หรือไม่ก็เต้นสักเพลงก็ได้ คุณชายการแสดงนั้นไม่มีใครยอมทำเลย เห็นได้ชัดเลยว่าอาจารย์ตั้งใจจะมาเพิ่มบังคับให้เราทำโดยเฉพาะ ช่างมันเถอะ ยังไงก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นี่ ฉันไปเรียนละ มีข่าวอะไรรายงานด้วยล่ะ ครับ พี่ฝาน ถงถงบังเอิญจังนะ เปล่านะคะ คือหนูตั้งใจมาหาพี่ฝานอยู่แล้วล่ะค่ะ มีอะไรกันเหรอ พี่ฝานคือว่าช่วงนี้ ข่าวลือเรื่องกับพี่กับหลงเกยเย่เอ้ย เป็นแฟนกันมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ ฉันจะไปเป็นได้ไงล่ะ เธอนั้นเป็นนางฟ้า ฉันไม่คู่ควรกับเธอเลยสักนิด จูฝานนายนี่ตลกไม่เปลี่ยนเลยนะ ถ้างั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ พอดีว่าหนูมีธุระต้องไปทำ ขอโทษด้วยนะ นอกจากจื้อชินแล้ว ชีวิตนี้ฉันคงรักใครไม่ได้อีกแล้ว ปูฝาน ฉันตามหานายมาทั้งวัน นายหายไปไหนมา คุณหนูหลง ในเมื่อว่าคุณไม่เชื่อใจฉันก็อย่ามาเรียกฉันอีกเลย เจ้าปูฝาน คุณปู่เขาไม่รู้เหมือนกันว่านายเองก็เป็นนักสู้เหมือนกัน นายอย่าขี้น้อยใจแบบนี้สิ ดูสภาพแล้วดูเหมือนว่าหลงเกยเย่จะเป็นผู้ตามตื้อนะ ไม่เสียชื่อสุดยอดผู้หญิงแห่งมหาลัยเรา เจ้าฝานเขาหล่อตรงไหนกัน ทำไมคุณหนูถึงได้หลงเขาขนาดนี้กันนะ เจ้าฝาน ฉันขอร้องอีกแค่ครั้งเดียวนะ หลังจากนี้คุณปู่จะต้องช่วยนางอย่างแน่นอน ฉันไม่จำเป็นต้องขอร้องให้ใครช่วยทั้งนั้น เอ้ยให้ใครต้องมาช่วยทั้งนั้น แม่เจ้าโว้ย หุ่นของหลงเกยเย่จะเกินไปแล้ว ปกติจะทำตัวสูงส่ง แต่ไม่เคยคิดว่าจะ เอ้ยออดอ้อนปู้ฝานขนาดนี้ โอ้โห ไม่คิดเลยว่าชาตินี้เราจะได้เห็นคนหนึ่งในของหลงเกยเย่ คุณปู่ถึงเป็นคนระดับสูงของกลุ่มพันธมิตรเลยนะยังไงก็ต้องมีเรื่องที่นายทำไม่ได้อยู่แล้ว วัตถุดิบหลอมยาเองก็หายาก ถ้ามัวแต่รอฉุดเทียนก็คงเสียเวลา ก็ได้ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ จริงนะ ตระกูลหลง คุณกู คุณเอาแต่อยู่ที่นี่ไม่ยอมไปไหน อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ คิดอะไรอยู่กันแน่ โจบุฝานั้นยังหนุ่มแน่น แถมวรยุทธ์ก็สูงส่ง ไม่ว่าใครก็อยากสร้างสัมพันธ์ทั้งนั้นแหละ อาจารย์จัวเชิญข้างในเลย อาจารย์จัวเชิญข้างใน ฉันเตรียมชาไว้แล้ว คุณกูนี่มันชาบ้านฉันนะเว้ย แกจะเอาชามาจากไหนฟะ เป็นเพื่อนกันมาตั้ง10 ปี ของแกก็เหมือนของฉันนั่นแหละนะ <laughs> คุณหลง ตอนนี้วัตถุดิบยังมีไม่เพียงพอ จึงหลอมได้เพียงแค่เม็ดเดียว คุณหลงเชิญกินเข้าไปได้เลย เนี่ยนี่เหรอยาที่ช่วยให้ฉันหายจากโรคได้ คุณยังต้องกินอีกหลายเม็ด อาการคุณถึงจะหายดี ต้องขอบคุณท่านจริงๆท่านจัว ไม่ต้องเกรงใจ รีบกินเข้าไปเถอะ ถ้าทิ้งไว้นานมันจะยิ่งเสื่อมสภาพได้ครับ พลังที่เอ่อล้นมานี่มัน สุดยอดกว่าที่เราคาดไว้อีก คุณหลง ช่วยเอาตำราเคล็ดวิชาของคุณมาให้ผมดูหน่อย ผมจะได้ดูว่าปัญหาการฝึกของคุณอยู่ที่ไหน ได้ครับ ไปเอาตำรานั่นมาให้ปรมาจารย์จัวซะ แต่ว่าคุณปู่ ไปเอามาเถอะน่า คุณชายจัวเก่งกาจขนาดนี้ ตำรวจของพวกเรา อาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาหรอกนะ ได้ค่ะ คุณชายจัว บุญคุณครั้งนี้มันยิ่งใหญ่มากนัก ฉันเองก็ไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไง เพราะงั้นในภายภาคหน้ามีเรื่องอะไร ได้โปรดบอกฉันโดยตรง คุณหลงทำเกินไปแล้ว ผมเองมีเรื่องที่จะขอความช่วยเหลือจากท่านอยู่เหมือนกัน เชิญพูดมาได้ไม่ต้องเกรงใจ ผมต้องการสมุนไพรจำนวนหนึ่ง แต่ว่ามันหายากมาก ผมเลยว่าจะให้คุณหลงช่วยหาให้หน่อย ได้เลยคุณชาย ผมจะจัดการเรื่องนี้ให้เอง จู้ฝาน นี่ตำรา จู้ฝานรู้แม้กระทั่งตำราโบราณพวกนี้ เขาก็น่ากลัวเกินไปแล้ว จู้ฝานเขานั้นดูไม่เหมือนกับปรมาจารย์เลยสักนิด แต่เขาก็ยังดูลึกลับอยู่ดี เป็นคนที่มองออกยากที่สุดเลย เอาดินสอมาให้ฉันหน่อยสิ ได้ ตรงนี้ต้องอย่างนี้ อันนี้ต้องเปลี่ยนแบบนี้ อันนี้โคตรมั่วเลย ปู้ฝานนั่นมันตำราของตระกูลเรานะ ไม่เป็นไร ตำรานี้น่าสนใจทีเดียว แต่ทำตามที่ผมแก้ไขมันจะดีกว่า มันจะดีต่อร่างกายของคุณมากกว่า ขอบคุณคุณชายจัว ฮึ ฉันว่านายมั่วแล้วแหละ นายจะไปเอาความรู้มาจากไหนมาแก้ไขตำรา คุณหลงลองเปิดอ่านดูสิครับ โอ้เป็นยังไงบ้าง ขอบคุณที่ช่วยแก้ไข หลังจากที่ฉันได้ลองทำตามดูแล้ว ฉันรู้สึกเลยว่าลมปราณของฉันไหลเวียนดีขึ้นกว่าที่เคยมาฮะ แต่ท่านแม้แต่ตำราโบราณก็แก้ไขได้งั้นเหรอ ความเมตตาที่คุณใช้ให้ฉันช่างมากมายยิ่งนัก บุญครั้งนี้ฉันจะตอบแทนยังไงหมดให้หมด คุณปู่ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ค่ะ <coughs> หลานยังไม่เข้าใจอีกเหรอ คุณชายเขาได้แก้ไขตำราให้เราแล้ว ตอนนี้พละกำลังของปู่ได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนอีก ปรมาจารย์จัว วรยุทธ์ของท่านล้ำเลิศ แถมวิชาแพทย์ก็ไม่เป็นรองใคร ถ้าสนใจเข้ากลุ่มร่วมพันธมิตรไหม ผมไม่คิดจะเข้ากลุ่มอะไรทั้งสิ้น เฮ้อ เสียดายจัง เพื่อนหลงอย่าเผลอตายละ ไม่งั้นฉันจะขโมยตำราแกนะ อะไรกัน ให้ผมช่วยแก้ไขตำราคุณด้วยไหมล่ะ พูดจริงเหรอครับแฮม ผมต้องการแค่ดอกหญ้าพันปีกับแร่ใต้ทะเลลึกก็พอ โปรดติดตามตอนต่อไป